เราไปกันต่อที่บิวกิ้นหน่อยไหมลูก
อ่ะ ถูกต้องคือบิวกิ้นเองก็มีการออกมาเล่ากรณีถึงเรื่องที่ซาแซง
อืม อืม
เรียกว่าไปจองที่นั่งบนเครื่องบินติดกับเขาเลย
อืม
คือจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยค่ะคือเขามีการต้นสังกัดของบิวกิ้นนะคะเขามีการออกมาประกาศขอความร่วมมือหลายครั้งเรื่องที่บอกว่าแบบอย่าลุกล้ำพื้นที่ความเป็นส่วนตัวจนเกินขอบเขตเกินไปอะนะคะในกรณีของแฟนคลับบางคน
เออ
อืม
ทีนี้ในล่าสุดเกิดเหตุซ้ำรอยที่เขาเรียกว่าหนักขึ้นกว่าเดิมนะคะหลังบิวกิ้นกับพีพีเนี่ยเขาเดินทางไปมาเก๊าเพื่อจะไปจัดแฟนมีตปรากฏว่ามีซาแซงเนี่ยค่ะจองตั๋วเครื่องบินที่นั่งเรียกว่าประกบบนเครื่องบินเลย
อืม
บิวกิ้นเขาก็เลยบอกบอกว่าจริงๆเนี่ยผมกับพีพีนั่งใกล้กันแล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยมาจองที่นั่งข้างผม
อืม
แต่เขาไม่ได้มาคนเดียวทั้งยวงตรงนั้นเป็นแฟนคลับหมดเลยน้องบอก
อุยตายละ
โอ้โฮ
อ่าตอนนั้นเขาก็เลยบอกว่าเขามองหน้ากับพีพีสุดท้ายเลยตัดสินใจสลับที่ไปนั่งข้างหลังตรง economy นะคะแล้วก็ให้พี่บีกับพี่หวานเจี๊ยบเนี่ยที่เป็นคนดูแลขึ้นมานั่งแทนเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนเป็นกลุ่มแฟนคลับที่ตามเราอยู่ตลอดอยู่แล้วเราก็ดีใจเวลาที่มีแฟนคลับเนี่ยมาตามน้องบอกแบบนี้นะคะแต่ว่ามันก็มีเส้นของความพอดีอยู่ในพื้นที่ที่จัดสรร
ผู้จัดการ อืม
อืม
แต่คนนี้เขาตามแบบ hardcore มากคือตามตั้งแต่เช็คอินเลยน้องบอกแล้วก็แบบเข้ามาข้างในเราเข้ามาที่เลาส์ก็เข้าเลาส์มาแบบประกบพอขึ้นเครื่องบินมาก็คือมาจองที่นั่งข้างๆผมผมก็รู้สึกว่ามันโหดไปนิดนึงลองฟังเสียงหน่อยอืม
ตามแบบ hardcore ครับพี่หมายถึงว่าตามแบบตั้งแต่เช็คอินเข้ามาข้างในตามเข้ามาถึงข้างในเดินไล่บี้มาเราเข้าเล้าก็เข้าเล้ามาแบบประกบอะไรเงี้ยพอขึ้นเครื่องก็มาจองที่ข้างๆเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ก็โหดนิดนึงผมก็เลยมองหน้ากับพีพีเอาไงดีวะก็เลยไปสลับที่ก็เลยไปไปนั่งไปนั่งข้างหลังไปนั่ง economy แล้วก็ให้ให้อ่าอ่าป้าบีกับพี่หวานเจี๊ยบขึ้นมานั่งแทน
อืม
เออแม่ว่ายังไงอ่ะแม่เคยเจอไหมคะซา
อ๋อ
ไม่เคยเจอใครใครใครจะมาตาม
แซงเนี่ย
เกาหลีอะเจอเยอะพวกแบบไอดอลเกาหลีเจออย่างเงี้ยเยอะมากเวลาไอ้ที่นั่งบนเครื่องบิน
อ๋อเกาหลีจะเจอเยอะ
แต่เขาจะรู้ได้ยังไงว่าน้องนั่ง
อย่างเงี้ย
เออน่าตรง
ไฟล์ไหน
ก็
ไหนวะ
นั่งตรงไหน
วงในก็ต้องขายข้อมูลไงคะ
นี่ไง
อ๋อ
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าแบบปกติที่นั่งมันมีหลายหลายที่อยู่ตรงนั้นแต่ถ้ารู้ขนาดที่ว่าน้องนั่งตรงนี้
อืม ใช่ อ๋อแต่พอเราจองเราต้องใช้บัตรประชาชนนะเนาะ
ใช่
เออ
คือคนที่มันมันต้องมีคนเช็คอยู่แล้วว่าใครนั่งตรงไหนอะไรยังไงมีใครขึ้น
อืม
flight ไหนยังไงบ้าง
ก็คือคนที่เช็คชื่อได้
เอาใครจะรู้ก็ต้องเป็นคนข้างใน
ก็ต้องเจ้าหน้าที่อ่ะเออถึงที่จะรู้เพราะมันมันมีจริงๆพวกแบบขายข้อมูลหรือบางทีอะถ้าอย่างสมมุติว่าที่เกาหลีมีที่อยู่ก็ขายนะคะเออแบบแฟนคลับไปถึงหน้าบ้านเงี้ยก็มี
ค่ะ
อ๋อ
เบอร์โทรศัพท์ก็ขายอย่างเงี้ย
อืมแต่นี่ก็โหดไปเนาะเดินตามเขาไปจนถึง
แต่เกาหลีแจ้งความ
ใช่
ไม่
นะเกาหลีเขาก็ไล่แจ้งความกัน
ตอนแรกเราตอนเออสมมติเรามาส่งที่เคาน์เตอร์แล้วก็เออปรากฏแล้วเออโอเคแล้วก็ไปบ่ายแฟนคลับก็เข้า gate ไปเนาะ
อืม
อืม
ปรากฏไปเจอที่อยู่ข้างๆคน
น่ากลัวเหมือนกันนะ
ใช่น้องเขาคงตกใจแล้วว่า
ตกใจอยู่นะ
ขนลุกเหมือนกันนะมันใกล้ไปนิดนึง
อุ๊ย เนาะ
ใกล้ไปเกินนะ
เพราะ อ๋อเพราะจริงๆใช่
อืมมันเดี๋ยวเขาไม่มีพื้นที่หายใจอ่ะ อืมอืม
ให้เขามีพื้นที่บ้างอ่ะ
นะคะ